สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบมาพ่อมา ปะมาพบ มาพบเจอกัน อีกครั้งแล้วนะครับ กับ รายการ คารมวัยรุ่น สองพันยี่สิบ ครับผม ก็มีผมหมงมอเลซุง เจ้าเก่าครับ เป็นผู้มานำเสนอ ข้อความคมๆของ น้องๆ ที่ส่งเข้ามาในรายการนะครับผม ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ วันนี้เราก็มาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ กับ คำคมข้อความแรกนะครับ ดูซิว่าจะ จี๊ดจ๊าดโดนใจสักแค่ไหนนะครับผม ข้อความเขียนว่า เราอาจดูเชื่องเชื่องเหมือนลูกแมว แต่ถ้าโดนข่วนแล้ว เธอจะติดใจ <laughs> เออ จืดๆนะครับเนาะ ผมว่าอันนี้ เอาไปแค่ สองไลค์พอ ไม่ต้องเสียใจนะครับ เขียนมาใหม่ ต่อไปครับผม โอ้ อันนี้ ม้วนเบอร์เรอร์เลยครับ เรื่อง เออ อะไรเนี่ย เรื่องขึ้นเขียงพี่ไม่เสี่ยง แต่ถ้าเรื่องขึ้นเตียงพี่ไม่เลี่ยงไม่ถอย สายหืน สายหืนได้ใจ อัจฉา เจ้าพ่อเจ้าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ นักรักเนาะ นักรัก โอ้โห เด็ดสถิติไปเลยครับ โดนใจโคตรๆ เอาไปห้าไลค์เลยครับผม เออ มันต้องอย่างนี้สิครับ เฮ้ย วันนี้ผมไม่ทราบว่าแสงมันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าหน้ากล้องมันมืดๆยังไงไม่ทราบนะครับ อ่า จะเป็นยังไงก็ช่างมันเนาะ เรามา เข้าเรื่องของเรากันต่อดีกว่านะครับ สำหรับ คำคมคำต่อไปนะครับ กินน้ำตาลเป็นหม้อๆ ก็ยังหวานไม่พอให้เธอชิม โอ้ย จะหวานสักขนาดไหนเนาะ อ่า อยากจะกลับไปสิบสี่ครั้งจังเลย จะได้ขอลองชิมก่อนเนาะ ว่ามันหวานใช้ได้หรือยัง โอเคครับ เอาไปสี่ไลค์ครับผม ต่อไป วันนี้ก็มี คำคมเข้ามาเยอะนะครับ ไม่ทราบกันว่าจะอ่านหมดหรือเปล่า อาจจะต้องแบ่งเป็นสอง อี พี แล้วครับผม คำคมคำคมนี้เขียนไว้ว่า เราไม่ใช่แค่คนอ้วน แต่เรายังกวนด้วยนะ เออ ไม่เท่าไหร่ครับ เนาะท่านผู้ชมว่าไหม เอาไปแค่สองไลค์พอ ไม่ค่อยโดนเลยมีโดนข้อความเดียวเองเนาะ ถัดมาครับ ถึงจะอกหัก ก็ไม่มีน้ำตา เพราะเรามีกัญชาอยู่เต็มกระเป๋า <laughs> ตบมือครับตบมือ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  สะใจจริงๆ แต่ว่า เสี่ยงไปหน่อยนะครับ จะโดนเหลืองอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้คลิปนี้ ถือว่ามัน มันจะมีน้ำตาได้ไงเนาะ ก็มานั่งหัวเราะทั้งวันทั้งคืนเออ มันเป็นยานะครับมันเป็นยา อย่าคิดไปอื่นไปไกลนะครับท่านผู้ชมครับ อ่าเออเมื่อกี้ผมให้ไลค์ยัง ให้ห้าไลค์นะครับเมื่อกี้ สุดๆโดนใจ โคตรๆ อันต่อมาครับ กินอยู่กับปาก อยากอยู่กับเธอ ที่ที่เนี่ยที่ตรงนี้อ่ะ โอ้ย คิดได้เนาะ ห้าไลค์เลยแล้วกัน ชอบครับ เด็ดเด็ด อ่าต่อไป วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะครับอากาศไม่ค่อยร้อนแต่ก็มีแดดแหละแต่มีลม แบบนี้ครับโอเคอยู่ ไม่เหมือนหลายวันที่ผ่านมา ร้อนแทบบ้านะครับผม <laughs> ไม่ไม่ทราบว่าทางบ้านท่านผู้ชมเป็นไงบ้างนะครับ เขียนว่า รถพี่ไม่ได้แต่ง แต่คนขี่ใจมันแรงพร้อมแซงได้ทุกโค้ง <laughs> ขาเว้นครับขาเว้น <laughs> ระวังหลุดโค้งก็แล้วกันพ่อหนุ่มเอาไปสี่ไลค์ครับ ต่อไปนะครับผม อ๋อ อะไรเนี่ย ความคิดถึงของเรา มันตัวโตเท่าๆกับเธอเอ้ย ซับซ่า ได้อ่านได้ฟังแล้วซับซ่า จับขั้วหัวใจเลยเหมือนอยู่ขั้วโลกเหนือเลยครับท่านผู้ชมครับ <laughs> เอาไปห้าไลค์ครับผม เออ วันนี้มีเกี่ยวกับความรักเนาะ ต่อไปครับ <coughs> พี่มีดีที่ซุป หืม แค่เนี้ย อะไรอ่ะ เป็นผงปรุงรสหรือไงเนี่ย <laughs> สองไลค์พอ โอ้ย ปวดหัวเลย เจอ เจอคำคมแบบนี้ คมตรงไหนเนี่ย อันนี้ ถึงเราจะดูเออเออ แต่ถ้าได้เจอแล้วเธอจะติดใจ โอ้โห พระเจ้าประคุณดูจ้องเอ้ย คิดได้เนาะ เฉียบ เฉียบจริงๆครับ ห้าไลค์ นี่ เจอโดนๆแบบนี้เยอะๆนะครับเนาะ จะได้อ่านสนุก ผมก็ ทำรายการสนุกไปด้วย ท่านผู้ชมก็จะได้สนุกไปด้วยนะครับ คลายเครียด ช่วงนี้มันก็ มีเรื่องให้เครียดเยอะเนาะ อ่า ต่อไปครับ ขาดเธอมันรันทด เหมือนกับรถที่หมดน้ำมัน เออ ใช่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 ใช้ได้ครับ รถไม่มีน้ำมันก็ <laughs> ไม่มีค่าเนาะ เศษเหล็กดีๆนี่เอง โอเคครับ เอาไป ให้เท่าไหร่ดีเอ่ย สามแล้วกันเนาะ สามไลค์ สามไลค์ ข้อความคำคมต่อมาอันนี้ยาวเหยียด มันไม่ยาวเท่าไหร่ กระดาษมันใหญ่เฉยๆครับ หลอกตา อืม โรคโควิด เขาติดกันง่ายง่าย แต่จีบเธอแทบตายไม่ยักกะติดสักกะที เออ ทันสมัยนะครับ ข้อความนี้ ไอเขาเรียกว่าอะไรนะ อินเทรน เนาะ เอางี้ละกัน สำหรับ คุณน้องคนนี้ พี่แนะนำนะ ให้น้องกลายร่างกายเป็นไอ้เจ้าโควิดนี่เลย รับรองว่า น้องคนที่จีบนะ ติดแน่นอน ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ เอ่อ มาว่ากันต่อครับผม เขียนเอาไว้ว่า รักของผมเหมือนนมผสมเหล้า ยิ่งกินยิ่งเมา ยิ่งเมาก็ยิ่ง มันเพียก ไม่ออกความเห็นดีกว่าครับสำหรับ คำคมนี้ แค่อยากบอกว่าเอาไปห้าไลค์เลยครับโคตรได้ใจเลย <laughs> ในฐานะคอเดียวกัน <laughs> โอ้โห เอ่อ บางท่านบางทีท่านผู้ชมบางท่านอาจจะสงสัยนะว่าไอ้นมเนี่ยมันกินกับเหล้าได้ด้วยเหรอผมจะแทรกเกร็ดให้นิดนึงนะครับนอกเรื่องนิดนึง จริงๆมันกินได้ครับมันเป็นเหล้าฝรั่งตัวหนึ่งแต่ผมจะไม่บอกชื่อนะครับเขาจะนิยมผสมกับ ไอ้นมเนี่ยครับดื่มนมหรือว่าครีมก็ได้นะครับครีม ครีม นมข้นจืดอะไรอย่างนั้นนะครับ ผมจะไม่เอ่ยชื่อนะครับเดี๋ยวคลิปผมติดเหลือง <laughs> โอเคนะครับ ได้ใจได้ใจได้ใจฟุดฟุดอะขอเป็นวัยรุ่นเลยนะเพราะจัดรายการเกี่ยวกับวัยรุ่นเนาะ ท่านผู้ชมอย่าหาว่าผมกวนตรีนเลยนะครับผม บางทีก็อยากหนีจากความแก่มั่ง หากว่ากันต่อครับ อยากมีแฟนเป็นพ่อครัว จะได้แซ่บนัว ทุกคืนวันโอ้โห เสียดาย ผมเดินสายบาร์ ไม่งั้นคงมีสิทธิ์ถ้าเดินสายกุ๊กเนาะ <laughs> เอาไป สี่ไลค์ครับโอ้นี่ สุดยอดสุดยอดใช้ได้ใช้ได้ เจ๋งๆจับจ้าบครับ เอาไปครับ ถ้าเธออยากจะลืมเขา ก็มาหาเราได้เลย อื้อหือ พ่อไก่แจ้เอ้ย เอาแค่สามไลค์พอนะเนาะ ต่อไป โอ้โอ้โอ้ปลิวหมดปลิวหมดโอ้ช่างมันก่อนครับเดี๋ยวค่อยเก็บเนาะ อันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วครับเป็น คำคมสุดท้ายละ <coughs> หมดตะกร้าละนี่ ถ้าอยากให้รักของเราจบ ก็ต้องข้ามศพพี่ไปก่อนโอ้โหสายโหด งานนี้สายโหด สามไลค์ครับผม กลัว โอเคครับตอนนี้ คำคมของน้องๆที่ส่งเข้ามาก็ ผมอ่านไปหมดแล้วนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าจะแบ่งเป็นสอง อี พี เนาะแต่ตอนนี้ก็เกลี้ยงไปละ อ่าก็ส่งท้ายคลิปด้วย วันนี้ผมมีไอ้คำคมคำเมืองนะครับเป็นภาษาเหนือ สมัยที่ผมเป็นบ่าวน้อยนะครับมักใช้คุยกัน ก็ ก็มีนะความมีใจความว่า เรื่องตีเรื่องต่อยหาบะสู้แต่เรื่องลาบเรื่องลูกหาสู้บัดถอย ไปแล้วครับบ๊ายบายแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมรักนะ love love จุ๊บจุ๊บ